จะอยู่ด้วยความยากลำบากนะครับและเมื่อไหร่นะครับรัฐไทยที่ไม้บอกว่าไม่ดี มีรัฐบาลที่มั่นคงขึ้นมาเขาสร้างความสัมพันธ์กับประเทศเหล่านี้ด้วยการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์เมื่อไหร่เมื่อนั้นปลายทางชีวิตของไม้ ติดคุก แน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นแกนนำ พรรคส้ม ที่อ้างเรียกร้องประชาธิปไตยดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ อย่างภาณุพงศ์จาดนอกหรือไม่คราวนี้น่าสนใจฮะ ซ่าแต่หนีออกนอกประเทศ
แต่ทำไมถูกศาลนะถูกดำเนินคดีนะแล้วยังมาโทษท็อปนิวด้วย นี่มี คนดูท็อปนิวนะไปโจมตีเขานะว่าเป็นผู้กระทำผิดทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนโพสต์ตั้งคำถาม
อืม
นะเขาไม่ได้ทำความผิด
ค่ะ
นะไม่ผิดแล้วหนีทำไม
ใช่
ใช่ไหม
เออ
แล้วท็อปนิวไม่ได้ศาลท็อปนิวไม่เคยตัดสินอย่างข่าวที่แล้วผมยังอ่านอยู่ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะ
อืม
คุณจะผิดคุณจะถูกไม่ได้อยู่ที่ท็อปนิวสุจริตมึงลองอ่านที่มันโพสต์ดู เจ๊จุกก็เลยโพสต์เนี่ยแต่เซ็นเซอร์นะจุดที่เป็นประเด็นใหญ่ไป
ค่ะ
นี่ฮะแล้วก็ไปอ้างว่าไอ้ที่โพสต์นี่ไม่เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์อย่างนั้นอย่างนี้แต่เนื้อความเนี่ยไม่ใช่เลยฮะ
ค่ะ
พฤติกรรมและก็การกระทำของไม้นะครับที่ผ่านมาก็ใส่ร้ายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวใส่ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์อ้างเพื่อประชาธิปไตย ปรากฏว่าการเคลื่อนไหวของเขาเนี่ย นะครับ ก็ เขาบอกว่าข้อเท็จจริงตั้งแต่ปี 2553 ที่เขาโพสต์นะฮะบอกว่าที่ผมเข้าสู่กระบวนการคดีศาลกลับไม่มีการออกหมายเรียก พยานหลักฐานที่สำคัญให้กับผมและเพื่อน ร่วมคดีเลย เมื่อเป็นเช่นนั้นผมจะสามารถเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมได้อย่างไร แล้วพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองได้อย่างไร นะครับหากผมเป็นอาชญากรจริงตามที่รัฐไทยกล่าวหาใส่ร้าย ผมก็คงไม่ได้รับอนุญาตให้อยู่อาศัยในประเทศที่ชื่อว่าความ ปลอดภัยในชีวิตติด อันดับโลกนะครับอีกทั้งยังเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว นะครับเมื่อกระบวนการยุติธรรมของไทยไม่สามารถให้ความยุติธรรมได้ ผมจึงจำเป็นพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองในประเทศที่มีความยุติธรรม ที่น่าเชื่อถือและโปร่งใสมากกว่าเดิม และผลพิสูจน์ชัดเจนแล้วว่าผมไม่ได้เป็นอาชญากรที่รัฐไทยกล่าวหา ไมค์ ภานุพงศ์ นะจากนอกเนี่ย นะได้ มีการโพสต์ข้อความบน Facebook ของเขาโดยเขากำลังหลบหนีในคดีต่างๆมากมายที่ก่อกรรมไว้ ที่ผ่านมาก่อนหน้านั้น นะม็อบพรรคส้มม็อบ3นิ้วพยายามเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวปล่อยเพื่อนเราปล่อยเพื่อนเรา สุดท้ายหนี เพนกวินก็หนี หลายคนก็หนี ส่วนไม่หนีติดคุก นะครับ คุณส่วนจำได้ไหมฮะ ผมเคยเรียนตลอดว่าปลายทางชีวิตของคนเหล่านี้ไม่หนีก็ติดคุก ก็เป็นอย่างที่ผมว่าไหมล่ะ นะฮะ อยากทำอะไรก็ได้ทำ ทำให้สุด หยุดที่เดิม ไมค์ อ้างว่าเรียกพยานไม่ได้ก็เลยหนีและไปอยู่ใน ประเทศ นะฮะ ที่หลบหนีไป นะฮะ ซึ่งประเทศที่หลบหนีที่เขาหลบหนีเนี่ยก็ต้องยอมรับนะ ที่แคนาดาเนี่ยอ้างว่าเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตย นะ ไมค์คงไม่รู้จักศึกษา ว่าประเทศเหล่านี้ นะครับ เป็นเครือข่ายของฝั่งสหภาพยุโรปนะครับและประเทศเหล่านี้ ให้ประโยชน์กับผู้ที่ต่อต้านประเทศของตนเอง หลักนี้ถ้าไม่รู้ต้องไปเรียนนะครับเขาเรียกว่า ถอยทางยุทธศาสตร์และก็รุกทางยุทธวิธี หลังจากที่ปี 2500 เป็นต้นมาเนี่ย เลิกยุทธวิธีที่เรียกว่าล่าอาณานิคม ก็ใช้วิธีการให้คนภายในประเทศนั้นๆเนี่ย สู้กันเองแบ่งแยกกันเองโจมตีกันเองพอหนีออกมาก็ทำการดูแลเหมือนกับอะไรเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับที่ฮ่องกงฮะ แกนนำม็อบ3นิ้วในฮ่องกงทำยังไงประกาศเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศตัวเอง นะครับและต้องการให้ฮ่องกงนั้นตกเป็นของ ฝั่งสหภาพยุโรปและอังกฤษต่อไปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนั้นเกิดขึ้นแบบเดียวกันในประเทศไทย และประเทศฝั่งสหภาพยุโรปคราวนี้ก็แคนาดา ใน ฮ่องกงก็เป็นอังกฤษ แล้วก็ประเทศฝั่งสหภาพยุโรปที่ให้การหลบหนี นะครับ ประเด็นเหล่านี้เป็นกลยุทธ์ของทางตะวันตก กลยุทธ์ของทางตะวันตกดังกล่าวมีเหตุมีผลมีที่มาที่ไปเพราะเขาต้องการอะไรฮะ แร่ธาตุเหมืองทองน้ำมันในประเทศไทย นะครับเขาจะใช้คนเหล่านี้คนอย่างไม้นี่แหละไอ้ม็อบ3นิ้วน่ะเป็นเครื่องมือในการต่อสู้ต่อต้านพอสู้ไม่ได้ปุ๊บเขาก็ให้การดูแล เป็นการชั่วคราวนะไม่ใช่ถาวรนะ เป็นการชั่วคราวซึ่งจุดอ่อนสำคัญ ในการดูแลเป็นการชั่วคราวเนี่ยประเทศเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นแคนาดาไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลีย สุดท้ายเขายึดอะไรทราบไหมฮะ ผลประโยชน์ของเขาเป็นสำคัญ ผลประโยชน์ของประเทศเป็นสำคัญ ไอ้พวกเนี้ยคือเครื่องมือ จะมาอ้างเหตุโอ้ยได้พาสปอร์ตมาแล้ว คนไม่ฉลาดไง สุดท้ายไม่หนีก็ติดคุก เป็นไงฮะปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ใส่ร้ายพระเจ้าอยู่หัว สุดท้ายพอถูกดำเนินคดีไม่หนีแน่นอนปล่อยเพื่อนเราเพื่อนเราไม่ผิดสุดท้ายหนีหมด ใครรับผิดชอบ เห็นไหมฮะ ถ้าไม่ผิดก็ต้องสู้ บอกเอกสารไม่ได้ก็เลยเป็นเหตุต้องหนีเพราะรัฐไทยไม่ยุติธรรม กฎหมายเขามีไว้ มีมาก่อนไมค์จะเกิด แล้วจู่ๆไปกระทำความผิด และไม่ใช่ความกระทำความผิดในข้อหาใส่ร้ายพระเจ้าอยู่หัวหรือดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์มาตรา 12 เท่านั้นยังมีคดีอื่นๆอีกมากมายที่ถูกดำเนินคดีเขารู้อยู่แล้วไปไม่รอด ก็เลยหนี สิ่งเหล่านี้คือบทเรียนของเด็ก ที่ไม่รู้ประสีประสาทางการเมืองและเป็นเครื่องมือทางการเมือง ของต่างชาติและคนไทย สุดท้ายปลายทางของชีวิต จะอยู่ด้วยความยากลำบากนะครับและเมื่อไหร่นะครับรัฐไทยที่ไม้บอกว่าไม่ดี มีรัฐบาลที่มั่นคงขึ้นมาเขาสร้างความสัมพันธ์กับประเทศเหล่านี้ด้วยการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์เมื่อไหร่เมื่อนั้นปลายทางชีวิตของไม้ติดคุก แน่นอนหลังจากที่มีการแลกเปลี่ยนผู้ร้ายข้ามแดนฟันธง 1,000,000%ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสุดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป ด็จสู่สิ่งใด